สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงให้เราสปอยนะคะสำหรับวันนี้นิยายที่เราจะหยิบมาสปอยก็คือเรื่อง Kill_The_Lights นั่นเองค่ะ ถ้าใครไม่อยากฟังคลิปสปอยของนิยายเรื่องนี้นะคะ สามารถกดไปที่ลิงก์ตรงมุมขวาบนได้เลยนะ เราทำคลิปรีวิวแบบไม่ได้สปอยไว้แล้วนะคะ Kill_The_Lights นะคะ เป็นลิขสิทธิ์ของสำนักพิมพ์โรส แต่งโดยคุณจังเนียงนะคะ แปลโดยคุณตรองสิริ มีทั้งหมด 2 เล่มจบ จำหน่ายทั้งในรูปเล่มแล้วก็อีบุ๊กด้วยนะคะ คำเตือน คลิปวิดีโอนี้มีการสปอยเนื้อหาของนิยายตั้งแต่ต้นจนจบ จึงมีการเปิดเผยเนื้อหาสำคัญของนิยาย ดังนั้นใครไม่ชอบคลิปสปอยหรือไม่อยากฟังสปอยของนิยายที่เราหยิบมาในคลิปวิดีโอ สามารถกดข้ามคลิปวิดีโอนี้ไปได้เลยนะคะ แต่ถ้าใครอยากฟังก่อนอื่น ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปฟังกันเลย เรื่องราวเนี่ยเริ่มต้นด้วยนายเอกของเรานะเมสันเทเลอร์นะคะ เขาเป็นทหารรับจ้างสังกัดองค์กรองค์กรหนึ่ง เขาได้รับภารกิจให้ไปชิงพิมพ์เขียว missile จากคนทรยศนะคะ โดยร่วมมือกับลูกน้องอีก2คน ก็คืออารอนกับแอชลีย์นะคะปลอมตัวเป็นนายหน้าพาหญิงบริการเข้าไปในบังเกอร์ที่มีคนคุ้มกันแน่นหนาในอัฟกานิสถานนะคะแผนการของเมสันเนี่ยเป็นไปอย่างราบรื่นนะคะ จนพวกเขาสามารถเข้าถึงตัวคนทรยศได้ เมื่อคนทรยศรู้ว่าตัวเองจะถูกฆ่านะคะ จึงยื่นข้อเสนอว่าในกล่องนิรภัยเนี่ยนะเก็บพิมพ์เขียวที่มีทั้งทองแล้วก็บัญชีธนาคารของเขาอยู่นะคะ รวมๆแล้วเนี่ยมูลค่ามากกว่า 50 ล้านดอลลาร์เลยทีเดียวถ้ายอมปล่อยตัวเองไปเนี่ยเขาจะยกพิมพ์เขียวแล้วก็เงินให้นะคะ แต่เมสันเนี่ยได้รับคำสั่งจากองค์กรมาว่าให้กำจัดคนทรยศทิ้ง และเมสันเนี่ยก็ไม่คิดขัดคำสั่งเพราะเงินด้วยนะ แม้ว่าจะไม่ได้รหัสเปิดกล่องนิรภัยมาจากตัวคนทรยศเนี่ยแค่ส่งกล่องให้องค์กรนะคะ องค์กรก็จะหาคนมาเปิดได้อยู่ดีนะเมสันจึงตัดสินใจยิงไปที่คนทรยศนะคะ เพราะว่าคนทรยศน่ะกำลังบอกรหัสเหมือนเป็นการบีบเขานะคะว่าให้ปล่อยไปเถอะบอกรหัสขนาดนี้แล้วนะคะ เพื่อกดดันให้เมสันเนี่ยปล่อยตัวเองไปเนาะตอนที่ยิงนั้นนะคะ เป็นจังหวะเดียวกับที่เสียงปืนอีกเสียงหนึ่งดังขึ้น แต่คนที่โดนยิงเนี่ยกลับเป็นเมสัน ปรากฏว่าอารอนนะคะ โลภอยากได้เงิน 50 ล้านดอลลาร์ เมื่ออารอนเห็นว่าเมสันเนี่ยไม่ยอมรับข้อเสนอจากคนทรยศนะคะ คิดจะฆ่าเขาทิ้งเนี่ยจึงตัดสินใจฆ่าเมสันนะ แต่ว่าอารอนน่ะช้าไปนะคะ เพราะว่าเมสันเนี่ยยิงคนทรยศจนตายไปแล้ว อารอนที่ไม่รู้รหัสเปิดกล่องนะคะจึงได้แต่บังคับแอชลีย์ลูกน้องอีกคนเนี่ยให้หักหลังนะคะแล้วก็หอบกล่องนิรภัยไปเพื่อหาคนเปิดแล้วค่อยแบ่งเงินกันนะคะแอชลีย์ที่ไม่สามารถปฏิเสธได้เนี่ยจึงตามอารอนไปเนาะเมสันนะคะก่อนตายเขาได้แต่มองอารอนอย่างไม่เชื่อสายตาเลยว่าตัวเองเนี่ยจะต้องมาตายเพราะถูกลูกน้องทรยศนะคะก่อนที่ลมหายใจสุดท้ายจะหมดลงแล้วก็ภาพก็มืดไปเนาะแต่เมสันที่คิดว่าตัวเองตายไปแล้วเนี่ยกลับฟื้นขึ้นมาในโรงพยาบาลนะคะจากบังเกอร์ในอัฟกานิสถานไม่มีทางที่เขาที่โดนยิงที่หัวเนี่ยจะถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลทันแน่ๆนะเมื่อเขามองสภาพตัวเองนะคะถึงได้กระจ่างนะว่าเขาฟื้นขึ้นมาในร่างของชายหนุ่มผมทองตาฟ้าที่เขาก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นใครนะคะเมสันนะคะฟื้นขึ้นมาอยู่ในร่างของเฮลี่ลัสนะคะดาราฮอลลีวูดชื่อดังแต่ดังในทางไม่ดีนะจากคำบอกเล่าของผู้จัดการส่วนตัวของเฮลี่นะคะเฮลี่โด่งดังจากการเป็นดาราเด็กเพราะเขามีหน้าตาที่แบบงดงามมากถึงแม้ว่าทักษะการแสดงจะห่วยแตกก็ตามเนี่ยแต่พอโตขึ้นนะคะเฮลี่กลับทำตัวเหลวแหลกนะอาจเพราะว่าเขาเสียพ่อแม่ไปตั้งแต่ยังเด็กด้วยหรือเปล่าก็ไม่ทราบนะคะแต่ว่าเฮลี่เนี่ยทั้งติดยาติดเหล้าแล้วก็มีอะไรกับผู้ชายไปทั่วไปหมดเลยนะข่าวของเฮลี่ส่วนใหญ่นะคะจึงเป็นข่าวฉาวและการปฏิบัติตัวของเฮลี่เนี่ยที่มักจะหยิ่งยโสนะคิดว่าตัวเองเนี่ยเป็นดาราดังนะคะจนคนอื่นรังเกียจเฮลี่นะคะจึงได้ฉายาว่าเป็นยอดยีประจำฮอลลีวูดเลยและพฤติกรรมล่าสุดนะคะยิ่งทำให้เฮลี่ถูกต่อว่าสาปแช่งกว่าเดิมก็คือเฮลี่นะคะที่กำลังเมาแอเนี่ยเอ่ยปากจีบโนอาเรคาวตันชายผู้เป็นขวัญใจชาวอเมริกันนะคะแม้ว่าโนอาเนี่ยจะไม่ได้เป็นดาราฮอลลีวูดก็จริงนะแต่ด้วยตระกูลทางฝั่งพ่อนะคะที่ร่ำรวยกับตระกูลทางฝั่งแม่แล้วตัวแม่เองเนี่ยก็เป็นถึงดาราดังนะคะแล้วที่สำคัญเนี่ยนะโนอานะคะมีใบหน้าที่งดงามมากๆโนอายังปฏิบัติตัวสุภาพเสมอเวลาที่ออกสื่อนะเรียกได้ว่าเป็นคนที่มีภาพลักษณ์ที่ perfect มากอะแต่ยอดยีประจำฮอลลีวูดอย่างเฮลี่กลับกล้าจีบโนอานะคะในคืนที่ข่าวดังไปทั่วนั่นเองนะกลับปรากฏว่านะคะเฮลี่หัวใจวายจนต้องเข้าโรงพยาบาลนะผู้คนต่างถกเถียงกันถึงสาเหตุที่เฮลี่หัวใจวายนะทั้งคนที่ออกมาบอกว่าอกหักจากโนอาเลยฆ่าตัวตายหรือบางคนก็บอกว่าเสพยาเกินขนาดหัวใจก็เลยวายนะคะไม่ว่าจะเป็นเหตุผลไหนก็ไม่มีใครรู้ได้นะเพราะว่าเฮลี่ไม่อยู่แล้วนะคะคนที่ลืมตาตื่นขึ้นมาแทนก็คือเมสันเทเลอร์ของเรานั่นเองนะ เพราะเมสันไม่รู้อะไรเกี่ยวกับเฮลี่สักอย่างนะคะแล้วเขาเองเนี่ยก็ไม่กล้าบอกความจริงออกไปด้วยว่าตัวเองไม่ใช่เฮลี่แพทย์นะคะจึงลงความเห็นกันง่ายๆว่าเขาความจำเสื่อมเนาะในตอนที่เมสันยังไม่เข้าใจว่าอะไรเป็นอะไรเนี่ยผู้จัดการส่วนตัวของเฮลี่เนี่ยก็มาลากเขาออกไปกองถ่ายละครนะคะเพราะว่าถ้าไม่รีบไปเนี่ยเฮลี่อาจจะถูกตัดออกจากละครก็ได้จะมีสักกี่คนนะที่เชื่อว่าเฮลี่ป่วยหนักจริงๆน่ะเพราะว่าเฮลี่คนเดิมนะคะมักจะโดดถ่ายละครใช้ข้ออ้างต่างๆนานาที่เพราะจริงๆแล้วอ่ะเมาค้างนะคะเมสันเนี่ยไม่มีความมั่นใจเลยนะเขาเป็นแค่ทหารรับจ้างคนหนึ่งนะไม่ได้เข้าใจการถ่ายละครหน้ากล้องอะไรเลยและเมื่อมาถึงกองถ่ายเนี่ยเขาก็ถูกถอดออกจากละครจริงๆนะคะฉากที่จะถ่ายทำในวันนี้เป็นฉากสุดท้ายแล้วนะเมสันนะคะก็ถูกจับให้ถ่ายทันทีเป็นฉากกลางสายฝนนะคะที่ตัวละครน่ะจะต้องวิ่งตามหาลูกสาวที่หายตัวไปนะเมื่อเข้าใจบทบาทที่จะต้องแสดงแล้วเนี่ยเมสันก็ไม่อยากแสดงเลยนะเพราะว่าฉากนี้นะคะทำให้เมสันนึกถึงอดีตเมื่อ10กว่าปีก่อนนะคะเขานะคะเคยมีลูกมีเมียตอนนั้นอ่ะเมสันยังทำงานเป็นตำรวจนะในวันที่เขากลับบ้านนะคะหลังจากแวะซื้อของขวัญให้ลูกสาวท่ามกลางสายฝนนั้นอ่ะเมื่อเขาเข้าไปในบ้านนะคะสิ่งที่พบกลับเป็นเลือดนะคะแล้วก็ร่างไร้วิญญาณของเมียกับลูกนั่นเองนะแม้ว่าเมสันจะพูดได้ไม่เต็มปากนะคะว่าเขาเนี่ยรักผู้หญิงคนนี้แต่ว่าการที่เขามีลูกสาวเนี่ยทำให้เมสันได้รับการเติมเต็มในชีวิตมากเลยเพราะว่าเมสันนะคะเป็นเด็กกำพร้าเขาไม่เคยมีครอบครัวเลยนะแต่การที่ลูกสาวเกิดมาเนี่ยมันทำให้เขาได้สัมผัสได้ถึงคำว่าครอบครัวจริงๆอะและผู้ร้ายที่ฆ่าลูกกับเมียของเขานะคะก็คือผู้ต้องหาคดีข่มขืนที่เมสันจับเข้าคุกไปนั่นเองนะมันกลับมาล้างแค้นเมสันนะคะหลังจากนั้นเมสันก็ลาออกจากการเป็นตำรวจนะคะและทำสัญญากับองค์กรเพื่อให้องค์กรเนี่ยช่วยให้เขาได้แก้แค้นแลกกับการที่เขาต้องทำงานตามที่องค์กรมอบหมายนะคะดังนั้นฉากที่เมสันต้องแสดงเนี่ยทำให้เขาหวนนึกถึงลูกสาวใช่ไหมตอนที่เมสันแสดงหน้ากล้องนะคะอารมณ์ที่สื่อออกมาจึงสมจริงมากๆเลยนะการแสดงนั้นนะคะทำให้ใครหลายคนที่มองมาอย่างดูถูกว่าคนอย่างเฮลี่นะเหรอจะแสดงได้นะคะกลับต้องตะลึงเลยนะว่าแบบแสดงได้ดีมากได้ตราตรึงใจมากนะคะและการถ่ายทำเมื่อกี้ก็อยู่ในสายตาของโนอาเรคาวตันด้วยนะโนอาเนี่ยเหมือนกำลังเห็นเงาของใครคนหนึ่งซ้อนทับกับร่างของเฮลี่นะเงาของคนคนนั้นนะคะก็คือเมสันนั่นเองที่จริงแล้วนะคะตั้งแต่เมื่อ20ปีก่อนเนี่ยเมสันก็เคยเจอโนอามาแล้วนะโนอาตอนอายุ7ขวบนะคะถูกลักพาตัวไปโดยคนร้ายที่เป็นนักแสดงที่ริษยาความดังของแม่ของโนอานะคะจึงลักพาตัวโนอาไปเพื่อที่จะฆ่าทิ้งนะคะ ในห้องน้ำสาธารณะนั่นเองนะคะที่เมสันได้มาพบกับโนอาเข้าแล้วก็ช่วยโนอาไว้ได้ทันนะคะตอนนั้นเนี่ยโนอาถูกยัดไว้ในกระเป๋าเดินทางที่ทั้งเล็กทั้งแคบทั้งมืดเลยนะคะในตอนนั้นนะคะเมสันเองก็ยังเป็นเด็กวัยรุ่นคนหนึ่งนะคะเขาต้องไปโทรศัพท์หาตำรวจที่ตู้โทรศัพท์ซึ่งอยู่ค่อนข้างไกลนะเขาก็เลยไม่สามารถที่จะแบกโนอาไปด้วยได้จึงได้แต่ทิ้งโนอาไว้นะคะพอแจ้งตำรวจเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยกลับมาโนอาก็ถูกค้นพบแล้วก็ช่วยเหลือไปแล้วนะคะหลังจากนั้นโนอานะคะมีอาการทางจิตหลายอย่างเลยประมาณว่าเป็นซึมเศร้าอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันก็หนักขึ้นเรื่อยๆเลยนะจนกระทั่ง10ปีผ่านไปนะคะโนอาได้พบกับเมสันอีกครั้งตอนนั้นนะคะเมสันทำงานให้กับองค์กรแล้วนะเขาได้รับภารกิจให้มาเป็นบอดี้การ์ดให้กับโนอาเมสันเนี่ยเป็นบอดี้การ์ดให้โนอาอยู่1เดือนนะคะ1เดือนนั้นนะคะเป็นเวลาที่สั้นแค่แป๊บเดียวเองแต่เมสันเนี่ยกลับรู้สึกผูกพันกับโนอานะเพราะว่าตอนที่โนอาหลับนะคะเขามักจะฝันถึงเหตุการณ์ตอนที่ถูกลักพาตัวเมสันเนี่ยก็จะอยู่ข้างๆนะคะคอยกอดปลอบโนอาเองเนี่ยเมื่อตื่นขึ้นมาแล้วเห็นหน้าเมสันเนี่ยก็จะเหมือนกับโล่งใจเหมือนกับได้รับการช่วยชีวิตอะแล้วเขาก็จะวางใจแล้วก็หลับต่อนะคะมันราวกับว่าเมสันเนี่ยเป็นเหมือนผู้ช่วยชีวิตของโนอาเลยก็ว่าได้นะและตอนนี้นะคะผ่านมาอีก10ปีเมสันก็ได้เจอกับโนอาอีกครั้งนะแต่ตอนนี้นะคะเมสันเนี่ยอยู่ในร่างของเฮลี่ใช่ไหมแล้วเพราะเหตุการณ์ก่อนหน้านี้ที่เฮลี่ทำเอาไว้นะคะทำให้เมสันเนี่ยก็ไม่ได้เข้าไปทักทายอะไรนะโนอาเองเนี่ยเมื่อฉุกใจคิดว่าคนตรงหน้าเนี่ยไม่ใช่เมสันจริงๆซะหน่อยแต่เป็นเฮลี่ที่มีพฤติกรรมที่น่ารังเกียจต่างหากนะคะเอาเมสันมาเทียบกับโนอาได้ยังไงใช่ไหมโนอาก็เลยชักสีหน้าใส่เมสันนะคะเมสันเนี่ยอาจคิดว่าโนอาลืมเขาไปแล้วนะเพราะว่าช่วงเวลาที่ได้อยู่ด้วยกันเนี่ยมันสั้นมากอะ่ะมันไม่ได้นานเลยนะคะแต่สำหรับโนอากลับไม่เป็นแบบนั้นนะเมสันเนี่ยเป็นดั่งผู้ช่วยชีวิตของโนอาเลยนะคะเป็นคนที่ฉุดเขาออกมาจากความมืดมิดความเจ็บปวดความกลัวทั้งหลายแหละ10 ปีก่อนตอนที่เมสันต้องการรับภารกิจไปอัฟกานิสถานเนี่ยแม้ว่าพ่อแม่ของโนอาจะยื่นข้อเสนออะไรให้อยู่ต่อก็ตามเนี่ยเมสันก็ไม่ยอมนะคะโนอาเองก็ไม่กล้าที่จะรั้งเมสันไว้ได้แต่มองเมสันจากไปนะแต่หลังจากนั้นนะคะด้วยความที่ตระกูลของโนอาเนี่ยเป็นผู้ลงทุนรายใหญ่ขององค์กรที่จ้างเมสันนะคะโนอาจึงให้องค์กรส่งข่าวต่างๆของเมสันมารายงานตลอดไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนทำภารกิจอะไรนะคะและข่าวล่าสุดรายงานว่าภารกิจที่เมสันไปทำนะคะบังเกอร์นั้นน่ะเกิดระเบิดขึ้นพบศพของคนทรยศนะคะและอีกศพหนึ่งแต่ศพนั้นนะคะหน้าเละมากนะทำให้ยืนยันไม่ได้ 100% ว่าเป็นเมสัน หรือเป็นอารอนแต่ดูจากการแต่งตัวแล้วเนี่ยองค์กรเชื่อว่าเป็นอารอนนะคะตัวเมสันเนี่ยหักหลังองค์กรแล้วก็หนีไปพร้อมกล่องนิรภัยแล้วนะแต่ในใจของโนอาเนี่ยกลับไม่คิดว่าเมสันจะหักหลังองค์กรอะเมสันไม่ใช่คนที่จะทำอะไรได้เพื่อเงินนะคะเมื่อการแสดงฉากสุดท้ายเสร็จนะเมสันก็ว่างนะคะเพราะว่าพฤติกรรมของเฮลี่ก่อนหน้านี้ทำให้ไม่มีที่ไหนอยากจ้างอีกแล้วเนาะละครเรื่องนั้นนะคะจึงเป็นงานชิ้นสุดท้ายที่เหลืออยู่นะคะแต่เมสันก็ไม่ได้แคร์อยู่แล้วนะเขาไม่ได้อยากจะเป็นดารานะความฝันของเมสันคือได้ใช้ชีวิตสงบสุขนะคะเปิดร้านกาแฟเล็กๆนะคะถ้าเป็นเมสันในร่างก่อนเนี่ยเขาไม่มีทางทำตามความฝันนี้ได้สำเร็จแน่นอนนะเพราะว่าภารกิจต่างๆนะคะทำให้เมสันเนี่ยมีศัตรูมากมายต้องคอยหวาดระแวงว่าจะมีคนมาลอบสังหารนะคะดังนั้นเมื่อได้มาอยู่ในร่างใหม่เนี่ยไม่ว่าร่างนี้นะคะจะมีคนดูถูกเหยียดหยามมากมายแค่ไหนร่างกายจะอ่อนแอเพราะติดยาติดเหล้าไม่ยอมออกกำลังกายมากแค่ไหนเนี่ยเมสันก็มองว่ามันเป็นแค่เรื่องเล็กน้อยมากแต่เรื่องใหญ่ในตอนนี้นะคะก็คือเรื่องเงินเฮลี่นะคะแม้ว่าจะเป็นดาราที่แบบรายได้เยอะมากแค่ไหนเนี่ยแต่เฮลี่ก็ใช้เงินอย่างกับหว่านเลยนะรวมถึงการจ่ายค่าเลี้ยงดูให้ญาติๆนะคะเดือนหนึ่งเนี่ยคนละ 2-3 หมื่นดอลลาร์เลยนะทำให้ตอนนี้นะคะบัญชีถึงกับติดลบกันเลยทีเดียวนะคะเมสันนะคะจึงหยุดจ่ายค่าเลี้ยงดูแล้วก็ยังส่งจดหมายทวงหนี้นะคะที่เหล่าญาติๆยืมไปจากเฮลี่อ่ะแล้วก็ไม่คิดคืนด้วยเนี่ยก็ส่งจดหมายทวงหนี้ไปให้นะคะพอจัดการเรื่องต่างๆเรียบร้อยแล้วนะคะเมสันก็เดินทางไปนิวยอร์กนะคะเพื่อไปยังห้องพักเก่าของเขาที่นั่นนะที่ห้องพักเก่านะคะเก็บทั้งปืนทั้งเงินสดนิดหน่อยแถมยังมีกุญแจเซฟธนาคารเก็บไว้ด้วยนะเมสันนะคะเป็นทหารรับจ้างที่ค่าตอบแทนค่อนข้างจะสมน้ำสมเนื้อกับงานที่เสี่ยงอันตรายอะนะดังนั้นเขาจึงมีเงินเก็บอยู่พอสมควรเลยนะคะเมสันจึงคิดเอาเงินนี้นะคะมาเปิดร้านกาแฟแล้วเขายังหยิบรูปถ่ายเมียกับลูกใส่กระเป๋าใบสีดำที่เขาใช้ประจำไปด้วยนะคะตอนที่กำลังจะออกจากห้องเนี่ยเขากลับพบว่าโนอานะคะยืนอยู่หน้าประตูห้องของตัวเองนะทั้งคู่นะคะต่างแปลกใจที่เห็นกันและกันอยู่ที่นี่นะคะโนอาก็สงสัยว่าทำไมดาราอย่างเฮลี่ลัสเนี่ยถึงรู้จักกับเมสันนะคะเมสันก็สงสัยว่าทำไมโนอาถึงรู้จักห้องพักของเขาได้เนาะตัวโนอาเนี่ยมาที่นี่เพื่อยืนยันนะคะถ้าหากว่าเมสันตายแล้วเนี่ยรูปถ่ายลูกและเมียของเมสันเนี่ยต้องยังอยู่แต่ถ้าเมสันยังไม่ตายนะคะเมสันต้องกลับมาเอารูปไปด้วยแน่นอนนะเพราะรูปถ่ายนั้นนะคะเป็นสิ่งเดียวที่เมสันยึดติดอะถ้าเมสันต้องการจะหนีไป ยังไงเขาต้องกลับมาเอารูปไปด้วยแน่นอนนะคะแต่คนที่โนอาพบเนี่ยกลับเป็นเฮลี่ที่มายุ่งกับข้าวของของเมสันอะโนอาจึงคาดคั้นเอาคำตอบนะคะในระหว่างนั้นเองนะคนขององค์กรก็มาตรวจสอบที่ห้องพักของเมสันนะคะเมสันถึงได้รู้ว่าหลังจากที่ตัวเองตายแล้วเนี่ยอารอนนะคะอำพรางศพของเขาให้เป็นเหมือนเป็นศพตัวเองเนาะทำให้องค์กรเนี่ยเข้าใจผิดว่าคนที่หนีไปเป็นเมสันนะคะเมื่อคนขององค์กรจากไปนะคะเมสันก็ถูกคาดคั้นต่อนะแต่เมสันก็อ้ำอึ้งเนาะไม่กล้าบอกความจริงกับโนอานะคะโนอาจึงเข้าใจ ท่าทางแบบนั้นว่าเมสันน่ะตายไปแล้วนะคะซึ่งตอนนั้นเนี่ยทั้งคู่นะคะกำลังถูกขังอยู่ในลิฟต์ที่มันค้างอยู่นะคะเพราะว่าอพาร์ตเมนต์ค่อนข้างเก่านิดนึงนะทั้งมืดทั้งแคบนะคะทำให้โนอาเนี่ยคิดไปถึงเหตุการณ์ตอนถูกลักพาตัวในตอนนั้นทำให้อาการการกลัวที่แคบที่มืดเนี่ยกำเริบขึ้นมานะคะเมื่อเมสันเห็นสีหน้าของโนอาที่รู้ว่าเขาตายไปแล้วเนี่ยเมสันกลับปล่อยให้โนอาทำสีหน้าเจ็บปวดเสียใจแบบนั้นไม่ได้เลยนะคะเมสันจึงเปลี่ยนใจนะไปตอบแบบคลุมเครือว่าเมสันเนี่ยยังมีชีวิตอยู่ที่ไหนสักแห่งนะคะโนอาพอได้ยินแบบนั้นปุ๊บเนี่ยเขาก็เริ่มแบบเหมือนอาการดีขึ้นมาเลยนะในตอนนั้นเองนะคะโนอาราวกับว่าจะมองตัวตนของเฮลี่ลัสเนี่ยเปลี่ยนไปไม่ได้รังเกียจเหมือนก่อนหน้านี้แล้วนะคะเมื่อเมสันกลับมาจากนิวยอร์กนะคะก็พบกับญาติๆของเฮลี่นะคะที่ตามมาต่อว่าเรื่องการยกเลิกจ่ายค่าเลี้ยงดูแล้วก็ยังมีหนังสือทวงหนี้ด้วยนะคะแต่หนึ่งในนั้นนะคะเมสันจำได้นะว่าเป็นคนที่ถอดหน้ากากออกซิเจนเพื่อหวังให้ร่างของเฮลี่เนี่ยตายเพื่อหวังจะเอาสมบัติไปเมสันจึงไล่คนพวกนี้ไปให้หมดเลยนะคะหลังจากนั้นนะคะโนอาได้มาให้สัมภาษณ์กับนักข่าวเรื่องเฮลี่นะบอกประมาณว่าเขาไม่ได้โกรธเคืองเฮลี่เลยแค่สงสารที่ฮอลลีวูดเนี่ยทำให้เฮลี่ต้องกลายมาเป็นแบบนี้มากกว่านะคะแค่ประโยคนี้ประโยคเดียวของโนอาเนี่ยก็ทำให้มีงานในวงการนะคะกลับมาติดต่ออยากได้เฮลี่ลัสกลับไปแสดงอีกครั้งนะคะซึ่งเมสันคิดไว้แล้วนะคะว่าเขาไม่อยากจะทำงานในวงการแล้วแต่ว่าพอเห็นค่าตอบแทนที่จะได้รับคือถ่ายทำแค่2วันอะได้ตั้ง 50,000 ดอลลาร์นะคะเมสันก็เลยอดใจไม่ไหวนะก็ต้องรับงานนั้นนะคะบทที่เมสันรับเนี่ยเป็นบทนักฆ่านะเป็นบทเล็กๆในภาพยนตร์ของผู้กำกับชื่อดังนะคะแม้ทุกคนจะยังคงดูถูกเขานะแต่ท่าทางการจับปืนของเมสันเนี่ยเข้าตาผู้กำกับมากนะคะผู้กำกับถึงขั้นที่ว่าอยากจะเพิ่มบทให้กับเมสันเลยนะคะในกองถ่ายนั่นเองนะที่เมสันได้เจอกับคู่อริเก่าของเฮลี่คนก่อนนะคะเธอคนนี้นะคะรับบทเป็นนางเอกในเรื่องนะคะมักจะคอยมาหาเรื่องเมสันเมสันเองเนี่ยก็พยายามจะอดทนนะคะไม่ต่อปากต่อคำแต่เมื่อถึงกับถูกสาดน้ำมะนาวใส่เนี่ยเขาก็ทนไม่ไหวอีกต่อไปแล้วนะก็เลยตอกกลับไปอย่างเจ็บแสบมากนะคะทำให้นางเอกสาวเสียหน้าเลยนะจึงหันไป ลงกับผู้กำกับว่าจะเลือกใครระหว่างเธอที่เป็นดารานางเอกดาวรุ่งกับเฮลี่ลัสผู้เป็นยอดยี้ประจำฮอลลีวูดผู้กำกับจะเลือกใครแต่ผู้กำกับเนี่ยกลับชอบการแสดงของเมสันมากนะคะเขารู้สึกว่าเมสันเนี่ยเหมาะกับภาพยนตร์ของเขามากๆแต่จะให้ผู้กำกับมาเลือกเมสันเนี่ยก็ไม่ได้อีกเพราะว่าตอนนี้เมสันเนี่ยอยู่ในร่างเฮลี่ใช่ไหมซึ่งเฮลี่เนี่ยมีชื่อเสียงที่ไม่ค่อยดีนะคะนักลงทุนที่ไหนจะมาลงทุนสร้างหนังที่บทตัวละครสมทบเนี่ยเป็นคนที่มีข่าวฉาวขนาดเนี้ยก็คงจะไม่มีนะผู้กำกับก็ได้แต่ทำใจว่าอาจจะต้องเลือกนางเอกสาวที่กำลังรุ่งคนนี้นะคะในขณะที่เมสันเองก็เดินเลี่ยงออกมาแล้วก็คิดว่าตัวเองคงจะโดนปลดแล้วแหละเขาเสียดายเงิน 50,000 ที่ตัวเองจะต้องได้มามากๆเลยนะคะในจังหวะนั้นเองนะที่ถนนฝั่งตรงข้ามนะคะเขาพบกับโนอากำลังถูกโจร3คนล้อมไว้นะคะตอนแรกเนี่ยเมสันพยายามกล่อมตัวเองว่าอย่าไปยุ่งอย่าไปยุ่งเรื่องคนอื่นอย่าไปแส่หาเรื่องตอนนี้ระหว่างเขากับโนอาเนี่ยแทบไม่สนิทกันเลยแทบจะไม่รู้จักกันเลยเป็นแค่เฮลี่ลัสกับโนอาเรลคาลตันเขาไม่ควรไปยุ่งเรื่องของโนอานะคะแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยเมื่อเมสันเห็นโจรชักปืนออกมานะคะเมสันก็อดใจไม่ไหวพุ่งเข้าไปปกป้องโนอานะและท่าทางตอนที่แย่งปืนหรือว่าท่าทางตอนที่ใช้ปืนขู่พวกโจรเนี่ยอยู่ในสายตาผู้กำกับทั้งหมดเลยนะคะผู้กำกับจึงตัดสินใจได้ทันทีเลยว่าเขาจะต้องเลือกเมสันมาแสดงในภาพยนตร์ของเขาให้ได้ไม่ว่าจะมีนักลงทุนมาลงทุนหรือเปล่ายังไงก็แล้วแต่เพราะเขารู้สึกว่าภาพยนตร์ของเขาจะต้องมีเมสันแสดงอยู่ในเรื่องนะดังนั้นนะคะในงานเลี้ยงเปิดกล้องนี้เองนะคะที่เมสันได้พบกับโนอาอีกครั้งโนอาเนี่ยมาร่วมงานในฐานะของผู้ลงทุนรายใหญ่ของหนังเลยนะแต่ว่าโนอาเนี่ยก็มาแป๊บเดียวนะคะเพราะว่าโนอาเขามีธุระอยู่ที่ชั้นบนต่อเนาะในงานเลี้ยงนะคะก็ดำเนินต่อไปจนทุกคนเนี่ยเมาจนฉุดไม่อยู่แล้วนะคะเมสันจึงต้องพาผู้กำกับเนี่ยไปพักบนห้องของโรงแรมที่จองเอาไว้นะในลิฟต์นั่นเองนะคะที่เมสันได้เจอกับอารอนแล้วก็แอชลีย์อีกครั้งหนึ่งนะคะอารอนกับแอชลีย์เนี่ยหลังจากหนีไปด้วยกันแล้วนะก็พยายามไปหาคนมาเปิดกล่องนิรภัยใช่ไหมแต่ว่าไม่มีใครเปิดได้เลยเมื่อพวกเขานะคะได้ข่าวว่าโนอากำลังตามสืบร่องรอยของเมสันเนี่ยพวกเขานะคะจึงเข้าใจผิดไปว่าโนอาเนี่ยต้องการกล่องนิรภัยอันนี้นะคะที่ทุกคนกำลังเข้าใจผิดว่ามันอยู่ที่เมสันน่ะจึงตั้งใจมาดักรอโนอานะคะเพื่อต่อรองขายกล่องนิรภัยอันนี้นะแต่เมื่อเมสันเห็นทั้งคู่นะคะแล้วยังได้ยินทั้งคู่เอ่ยถึงโนอาอีกเนี่ยก็เข้าใจไปว่าทั้งคู่นะคะต้องการจะมาจับโนอาไปเป็นตัวประกันเพื่อหาทางหนี ด้วยอำนาจของตระกูลของโนอาเนี่ยไม่ว่าอะไรก็เสกได้ทั้งนั้นนะคะเมสันนะคะจึงทิ้งผู้กำกับไว้ในลิฟต์นะแล้วตัวเองก็รีบตัดหน้าทั้งคู่นะคะลากโนอาเข้าไปในห้องที่ตัวเองจองไว้นะโนอานะคะงงมากว่าอยู่ดีๆโดนลากเข้ามาในห้องนะจึงขอคำอธิบายจากเมสันแต่ถ้าเมสันบอกความจริงว่าเขาเห็นอารอนกับแอชลีย์ก็จะอธิบายไม่ได้ว่าทำไมดาราฮอลลีวูดอย่างเฮลี่ลัสเนี่ยถึงรู้จักกับทหารรับจ้างพวกนั้นนะคะจึงได้แต่ตอบแบบคลุมเครือไปว่าเขารู้ว่าโนอาอยู่ในอันตรายแต่ขอไม่บอกเหตุผลได้ไหมอะไรแบบเนี้ยแต่พอตอบแบบนั้นอ่ะโนอาก็ไม่เชื่อนะคะเมสันจึงต้องอ้างด้วยเหตุผลแบบเฮลี่ว่าตอนเนี้ยเขากำลังมีอารมณ์อยู่อยากให้โนอาเนี่ยช่วยอยู่เป็นเพื่อนหน่อยสัก10 นาทีอะไรแบบเนี้ยแล้วเขาจะยอมบอกเรื่องของเมสันให้ฟังคำพูดนั้นนะคะแน่นอนว่าเมสันเนี่ยอยากจะให้ทั้งคู่เนี่ยอยู่ด้วยกันเฉยๆแต่โนอาเข้าใจผิดว่าเมสันเนี่ยต้องการจะมีอะไรกับเขานะคะจึงโกรธขึ้นมาเพราะว่าหลังจากที่ผ่านเหตุการณ์ต่างๆมาแล้วเนี่ยทำให้เขามองตัวตนของเฮลี่ลัสไปในทางที่ดีขึ้นนะคะแต่มาตอนเนี้ยคนที่เขามองว่าเปลี่ยนไปแล้วนะคะกลับเอาเรื่องของเมสันมาขู่เขาทำให้โนอานะทั้งโกรธแล้วก็ผิดหวังมากนะคะโนอาจึงจับเมสันเนี่ยกดลงกับเตียงแม้ว่าเมสันจะพยายามห้ามเท่าไหร่เนี่ยโนอาก็ไม่ฟังนะคะตอนที่เหตุการณ์มันแบบกำลังจะเลยเถิดอยู่นั้นนะโทรศัพท์ของโนอาก็ดังขึ้นนะคะตอนที่โนอารับสายเนี่ยเมสันก็รีบแต่งตัวนะคะตอนที่จะชิ่งออกจากห้องนั้นน่ะโนอาก็ถามถึงเรื่องเมสันที่สัญญากันไว้นะว่าจะยอมบอกอะไรเงี้ยเมสันก็ได้แต่ตอบแบบคลุมเครืออีกเหมือนเดิมว่าเมสันยังมีชีวิตอยู่ที่ไหนสักแห่งเนี่ยแหละแต่ว่าถ้าจะตามหาเมสันน่ะก็คงหาไม่เจอแล้วอะไรเงี้ยนะเมสันเนี่ยก่อนไปยังไม่ลืมกำชับให้โนอาเรียกบอดี้การ์ดมารับเพื่อความปลอดภัยด้วยนะแล้วก็รีบหนีออกจากห้องไปนะคะสิ่งที่โนอาได้รับแจ้งจากปลายสายเนี่ยก็คือมีคนพบอารอนกับแอชลีย์ในโรงแรมนะคะซึ่งมันเหมือนเป็นการยืนยันได้ว่าศพในบังเกอร์นั้นที่จริงแล้วก็คือเมสันนั่นเองนะคะแต่แทนที่โนอาจะเสียใจเนี่ยกลับทำให้โนอาเนี่ยกระจ่างแจ้งขึ้นมานะตลอดที่ผ่านมานะคะเขามักจะเห็นเงาของเมสันเนี่ยซ้อนทับอยู่บนตัวเฮลี่เสมอโนอาคิดว่าเพราะเฮลี่เนี่ยมีท่าทางต่างๆไม่ว่าจะเป็นการพูดการเดินหรือว่าแม้กระทั่งนิสัยของเฮลี่ก็เหมือนกับเมสันอย่างเงี้ยจึงทำให้โนอาคิดว่าตัวเองอะมองเฮลี่เป็นตัวแทนของเมสันนะคะแต่เหตุการณ์ในวันนี้ทำให้โนอารู้ความจริงว่าตลอดมาเขาไม่ได้เห็นเฮลี่เป็นตัวแทนของเมสันเพราะว่าสำหรับโนอาแล้วอะไม่มีใครมาแทนที่เมสันได้ดังนั้นเฮลี่ที่เขาเห็นเนี่ยก็คือเมสันจริงๆนะคะ หลังจากนั้นนะคะเมื่อเมสันกลับมานอนหลับในคืนนั้นเองนะเขากลับฝันว่าตัวเองนะคะมีอะไรกับโนอาอย่างเร่าร้อนเลยทีเดียวนะก่อนหน้านี้นะคะตอนที่เมสันกลับมาพบกับโนอาอีกครั้งเนี่ยเขาก็เคยฝันแบบนี้มาก่อนนะเพียงแต่ตอนนั้นน่ะเมสันคิดว่าเพราะโนอาเนี่ยหน้าตาดีมากถึงขั้นที่แบบว่าไม่จำเป็นต้องคำนึงว่าโนอาเป็นผู้ชายหรือเป็นผู้หญิงอะไรเงี้ยแต่ว่าจากการที่ได้ใกล้ชิดกันที่โรงแรมจนเกือบจะเลยเถิดไปนั่นนะกับฝันเมื่อคืนนะคะเริ่มทำให้เมสันเนี่ยรู้สึกหวั่นไหวแล้วก็เริ่มไม่แน่ใจแล้วว่าตัวเองเนี่ยเริ่มเบี่ยงเบนไปตามร่างกายของเฮลี่ที่เป็นเกย์หรือเปล่า ในตอนที่เมสันนะคะเดินทางมากองถ่ายในเช้าวันถัดมาเนี่ยนะกลับมีนักข่าวมาออยู่เต็มไปหมดเลยนะคะเมื่อลองเช็คดูข่าวแล้วเนี่ยพบว่าญาติของเฮลี่นะแอบถ่ายจังหวะที่เมสันนะคะลากโนอาเข้าห้องแล้วนำมาเผยแพร่ในโซเชียลมีเดียเพื่อแก้แค้นนะคะที่เมสันไม่ยอมจ่ายค่าเลี้ยงดูพวกตัวเองที่จริงแล้วอ่ะเมื่อคืนอ่ะพวกญาติของเฮลี่นะคะต้องการขายรูปเนี้ยให้กับนักข่าวพวกเขาหวังไว้นะว่าจะได้สัก100,000 200,000 ดอลลาร์อะไรเงี้ยแต่ปรากฏว่าไม่มีใครกล้าซื้อไม่มีใครกล้าเล่นข่าวเสียหายของโนอาเลยนะคะเพราะว่ากลัวอิทธิพลของตระกูลโนอานั่นเองนะแล้วยิ่งเลขาของโนอามาพบแล้วขู่ว่าให้ส่งภาพทั้งหมดมาแล้วทางเราเนี่ยจะไม่ทำอะไรจะไม่โดนทำอะไรทั้งนั้นญาติของเฮลี่เนี่ยจึงโกรธแค้นนะคะที่โดนขู่ด้วยทั้งไม่สามารถทำอะไรเมสันได้ด้วยเนี่ยจึงได้โพสต์รูปลงโซเชียลมีเดียนะคะนักข่าวที่ตอนแรกเนี่ยไม่กล้าเล่นข่าวของโนอาก็เลยตามน้ำนะคะเพราะว่าข่าวนี้มันแพร่ไปทั่วโซเชียลมีเดียแล้วมันกลายเป็นข่าวดังที่ปิดยังไงก็ไม่มิดแล้วนะคะผู้คนต่างๆเนี่ยก็ออกมาโจมตีเมสันนะว่าฉุดโนอาเข้าไปในห้องเพื่อหวังจะบังคับให้มีอะไรด้วยหรือเปล่าในตอนนั้นเองนะคะที่โนอาเดินทางมายังกองถ่ายแล้วทุกคนก็ต่างคิดกันว่าโนอาเนี่ยจะต้องมาระเบิดอารมณ์จะต้องมาโกรธใส่เมสันแน่ๆด้วยความไม่พอใจกับข่าวนี้นะแต่โนอากลับชวนเมสันไปล่องเรือยอชนะคะเพื่อทานอาหารด้วยกันนะผู้กำกับเองยังแซวเล่นๆนะคะว่าแบบอุ๊ยทำอะไรอ่ะเหมือนกับไปเดทกันเลยนะคะซึ่งโนอาก็ตอบไปว่ามันคือเดทจริงๆแล้วก็ลากตัวเมสันไปนะคำพูดของโนอาเนี่ยทำให้นักข่าวทั้งช็อกทั้งงงเลยนะคะว่าโนอาเรคาตันเนี่ยนะจะมาชวนเฮลี่ลัสเดทรวมถึงตัวเมสันด้วยนะคะที่โดนลากไปแบบงงๆนะ ก็จบกันไปแล้วนะคะกับการสปอย Kill_The_Lights เล่ม 1 เนาะทุกคนรอติดตามสปอยเล่ม 2 ได้ในคลิปหน้านะคะ แต่ก่อนอื่นเนี่ยถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ถ้าใครยังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ให้เราช่วยเล่าในช่วงให้เราสปอยก็ขอลาไปก่อนบ๊ายบายจ้า